กลางคืนวันนั้นมีฝนตกหนัก ลมพายุพัดโหมกระหน่ำ ผมบังเอิญขับรถหลงทางเข้ามาในป่าลึก มั่นใจว่านี่ไม่ใช่ทางที่ผมคุ้นเคยเลยสักนิด แสงไฟหน้ารถส่องไปเจอเงาตะคุ่มของบ้านหลังใหญ่ ที่ดูเก่าแก่ทรุดโทรมตั้งอยู่โดดเดี่ยวท่ามกลางความมืด ด้วยความที่ไม่อยากขับรถตากฝนต่อไปอีก ผมจึงตัดสินใจจอดรถและเดินเข้าไปสำรวจบ้านหลังนั้นทันที ประตูไม้เก่าๆ เปิดออกอย่างเงียบเชียบ ราวกับรอคอยใครบางคนอยู่ภายใน ผมก้าวเท้าเข้าไป บรรยากาศภายในเย็นยะเยือกผิดปกติ แม้ภายนอกจะฝนตกหนักก็ตาม เฟอร์นิเจอร์ที่ปกคลุมด้วยผ้าขาว ราวกับร่างไร้วิญญาณ ตั้งเรียงรายอยู่ในห้องโถงกว้าง จู่ๆ ผมก็ได้ยินเสียงฝีเท้าแผ่วเบาจากชั้นบน เดินวนไปมาอย่างเชื่องช้า หัวใจผมเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ จนแทบจะหลุดออกมา ผมพยายามเรียกหา แต่กลับมีเพียงความเงียบที่ตอบกลับมาเท่านั้น ความสงสัยและความหวาดกลัวปะปนกันไปหมด ผมตัดสินใจเดินขึ้นบันไดไม้ที่ส่งเสียงเอียดอาร์ตทุกย่างก้าว ภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าทำให้ผมแทบหยุดหายใจ ในห้องนอนห้องหนึ่งบนชั้นสอง มีรูปภาพเก่าๆ แขวนอยู่เต็มผนัง ทุกรูปเป็นภาพของครอบครัวหนึ่งที่หน้าตาเหมือนกันไปหมด ราวกับว่าพวกเขายังคงอยู่ที่นี่ เฝ้ามองผมอยู่ตลอดเวลา ทันใดนั้นเอง รูปภาพรูปหนึ่งบนผนังก็ค่อยๆเลื่อนเปิดออก เผยให้เห็นช่องลับที่มืดมิด ผมมองเข้าไป และในที่สุดก็เห็นบางอย่างที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ภายใน ความรู้สึกเย็นวาบที่หลังพุ่งขึ้นมาทันที ผมรีบหันหลังวิ่งหนีลงบันไดไปอย่างไม่คิดชีวิต จังหวะที่ผมก้าวเท้าออกจากบ้าน ประตูบ้านก็ปิดลงอย่างแรง ปิดกั้นไม่ให้ผมกลับเข้าไปอีก และในกระจกมองหลังรถ ผมมองเห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนมองผมจากหน้าต่างบานใหญ่ของบ้านร้างหลังนั้น เธอยิ้มอย่างช้าๆ รอยยิ้มที่เย็นเยียบและน่าขนลุกที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา ผมไม่เคยหลงเข้ามาในเส้นทางนี้อีกเลย แต่ภาพใบหน้าของเธอพร้อมกับเสียงฝีเท้านั่นยังคงตามหลอกหลอนผมไปจนถึงทุกวันนี้